สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับสำหรับวันนี้ครับผมมีไมค์ลอยจากแบรนด์ K.Power มารีวิวให้ได้ชมกันครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ จะอยู่ในกล่องนี้เลย ถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ย เราก็จะได้กล่องแบบนี้มาเลยครับ ชุดนี้ครับจะเป็น K.Power รุ่น A-222 นะครับ รุ่นนี้ครับจะเป็นชุดไมค์ลอยมือถือแบบคู่ จะเป็นย่านความถี่ UHF ก็จะอยู่ในช่วงย่านความถี่ แปดศูนย์สามถึงแปดศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็อยู่ในช่วงที่กสทชเขากำหนดนะครับ ใช้งานได้ถูกกฎหมายครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรบ้างข้างในนะครับ ก็พอเราได้กล่องมาตัวกล่องเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้เลย วิธีเปิดเราก็ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกดึงออกทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะเปิดได้แล้วให้ดูในกล่องกันครับว่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะได้ครับ อย่างแรกครับก็เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานให้เราหนึ่งแผ่น ถัดไปครับก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ ตัวรับสัญญาณที่เขาก็จะติดมาพร้อมกับเสาเลยนะครับ อันนี้ก็ให้มาหนึ่งตัวครับ ถัดไปครับก็จะเป็นไมค์ครับไมค์แบบมือถือหนึ่งคู่ครับ อีกอันนึงครับก็จะเป็นสายสัญญาณครับหนึ่งเส้น แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับไว้สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวรับของเรา แล้วก็มีนี่เลยครับ สุดท้ายก็จะเป็นถ่านเขาแถมให้มาสี่ก้อนเลย ใช้กับไมค์ลอยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เป็นช่วงทดสอบเสียงครับ ผมก็ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยตัวนี้ชุดนี้ใช้ได้แบบง่ายๆเลยครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ซื้อตัวนี้ไปใช้งานได้เลย ก็เดี๋ยวพามาดูที่ตัวไมค์ก่อน อันนี้ผมใส่ถ่านเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะเหมือนไมค์มือถือปกตินี่แหละ จะเป็นทรงกระบอกแล้วก็ของเขาจะมีหน้าจอบอกคลื่นความถี่ไปด้วยแล้วก็ที่ตัวรับครับ ที่ตัวรับเขาก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศติดมาเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีหน้าจอบอกคลื่นความถี่ของไมค์ทั้งสองตัว แล้วก็จะมี volume ให้เราสองปุ่มก็คือแยกปรับกันได้อิสระเลยครับสำหรับคลื่นความถี่เนี่ยเป็นคลื่นความถี่ที่กสทชรองรับแล้วนะครับ อยู่ในช่วง แปดศูนย์สามถึงแปดศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์ก็ใช้งานได้ไม่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่สามารถปรับคลื่นความถี่ได้ครับเขา fix ความถี่มาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็จะเหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กๆพอนะครับ ถ้าเกิดไปใช้ในที่ที่มันใหญ่ๆเนี่ยเราไปเจอคลื่นความถี่อื่นอาจจะไปชนกันได้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะปรับความถี่หนีไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่ง แต่ว่าใครที่เน้นแค่ร้อง Karaoke ในบ้านอ่าอย่างนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ได้ครับ แล้วก็ด้านหลังตัวรับครับจะมี output ให้เราสองแบบเลย เป็น mix out หนึ่งช่อง ก็คือรวมสัญญาณออกไปทั้งสองไมค์เนี่ยรวมออกไปสายเส้นเดียว แล้วก็ถ้าเกิดต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยก็จะสามารถแยกไมค์ปรับได้เวลาเราไปเสียบกับมิกเซอร์นะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้งานครับว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับ Acoustic Preset ได้ ก็คือมันจะเป็นโหมดการใช้งานที่เขาปรับมาให้เรา เราก็สามารถเลือกกดตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใช้งานเนี่ยตรงหน้าจอตรงนี้จะขึ้นเลขศูนย์นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดอื่นเราก็กดได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองกดดูครับเป็นโหมดที่หนึ่งอ่าอันนี้ก็เป็นเสียงโหมดที่หนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่สองครับ โอเคครับ ก็คือปรับได้ทั้งหมด แปด โหมดเลย สามารถไปดูรายชื่อโหมดได้ครับว่า preset หนึ่งเนี่ยมันคือโหมดอะไรนะครับ สามารถดูได้ในคู่มือเลยครับ แล้วก็เลือกใช้ตามสถานการณ์หรือเลือกใช้ตามที่เราพอใจ
สำหรับชุดไมค์ลอย K.Power A สองสองสอง ชุดนี้นะครับ ผมว่าก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ ใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กๆ ใช้ร้อง Karaoke ภายในบ้านอะไรอย่างนี้ก็พอนะครับ หรือคนที่อาจจะมีงบประมาณไม่เยอะครับ ก็เลือกชุดนี้ไปใช้งานได้เลยครับ เพราะว่าชุดนี้ราคาณตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจไมค์ลอยชุดนี้ครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับเพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อออนไลน์กับทางเราได้เลย หรือเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ครับที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th นะครับถ้าอยากทดลองสินค้าตัวจริงก็เข้ามาได้ครับที่ Audiocity ทั้งสองสาขาเลยครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ